มาหม้อเช่นเดิมครับ ตอนนี้เก้าเต็มสิบดวงแล้วนะ หัวใจน่ะ โอเค เซฟตื่นมารับของขวัญจากเราก่อน เอาไปเลย ฉันชอบมัน ฉันรักมันจังเลย คุณรู้ได้ไงเนี่ย แน่นอนแหละ ตี้ยังไม่ครบสิบเลยเนี่ย คุณทำเงินได้มากจากการทำฟาร์มใช่ไหม อันนี้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าฉัน ฉันคิดว่าฉันควรจะ อ่า ฉันเดาว่าฉันควรจะไปหางานทำในเร็วๆนี้แหละ โอเค เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปด Spirit Eve นะครับ เขาอาจจะเรียกว่าสไปซ์ก็ได้นะ โอเค เป็นงานเทศกาลที่น่าจะเหมาะกับคนเมากาวอย่าง Sebastian นะ เดี๋ยว <laughs> หน้าตามันให้ เออ แต่มันเท่นะ อีโมดี โอเค เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน ตัดเลยนะฮะ ครับ ได้เวลาวันงานของวันฮาโลวีนแล้วนะฮะ โอเค เรามาเพื่อคุยกับ Sebastian เท่านั้นเองนะฮะ ฉันรู้สึกว่าพวกโครงกระดูกเนี่ยมันน่ากลัวนะ ครับ มันดูเจ๋งดี พวกนี้เป็นโครงกระดูกที่อยู่ใน อ่า เหมืองนะฮะ หลายชั้นอยู่ Jack O'Lantern สูตรทำ Jack O'Lantern ด้วยเหรอ เอาไปทำไม เดอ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 รู้สึกฮาวี่จะกลัวมากนะ ปึ๊บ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  อ่า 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 จำทางได้ครับ จำได้เลยตอนจีบฮาวี่นี่มาบ่อยๆ อเล็กหาทางไม่เจอซี่ ตอนนี้เราจีบมาสี่คนแล้วนะฮะ เพราะงั้นคนต่อไปก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากอเล็กซ์นะครับ จะเป็นเรื่องราวจะเป็นไงก็มาติดตามชมกันนะฮะ ปึ๊บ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  น่ะ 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 ปึ๊บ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  น่ะ คนเล่นเป็นมันต้องแบบนี้ อ้าว เฮ้ย ทำไมวิซาร์ดไปอยู่กับลีนัส ปึ๊บ เรียบร้อย Golden Pumpkin ได้รับ Golden Pumpkin ไปกลับได้ละ จบ โอเคครับ เดี๋ยวเราเหลือวันพรุ่งนี้อีกวันนะฮะ ที่เราจะต้องจีบ Sebastian นะฮะ ให้ได้หัวใจสิบดวงนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยพอเข้าหน้าหนาวแล้วเราอาจจะฝนตกมันมีโอกาสไหม มันมันมีโอกาสตกนะ ตอนจีบหอมันก็ตก ตกเพราะใช้โปรด้วย <laughs> เออ มันตกแน่นอน ยังไงก็ตกได้ ไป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 เร็ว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 ทำเวลาหน่อยครับ โอเค ออกมาแล้วเรียบร้อย ปั๊บ โอ้โห มาลุนี่หน้าเหมือนผีเลยเดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวเราจบเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็มาหม้อเหมือนเดิมนะฮะ มาหม้อ หม้อแป๊บ บูม Sebastian ตื่นแล้วเหรอ เอานี่ไป อ้าวให้อะไรไปแล้ว อ๋อ คือเพิ่งให้ไปเมื่อกี้ Sebastian โอ้ฉันชอบมันจังเลย รู้ได้ไงเนี่ย อ่าฮะ ชอบมันจังเลย รู้ได้ไง จะรู้ไหมเนี่ย เอ้า ให้แล้วเหรอ โอเค วันนี้ให้แล้วนะ เอ้า ยี่ก็ไม่ครบสิบดวงแล้วสิ โอเคครับ เราคงต้องตัดไปเดือนหน้าหนาวแล้วครับ โอเค ครับ กลายเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วฮะ คณะต้องมาหม้อเซฟครับ จะสิบดวงแล้วครับ หัวใจตอนนี้ ตื่นแล้วเหรอ เซฟตื่นแล้ว ปึ๊บ สิบดวงแล้ว โอ้ ฉันชอบมันจังเลย คุณรู้ได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้ สิบดวงแล้วครับ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ฉันเลย ไม่มีอะไรทำให้ฉันหัวเราะได้อีก อืม อะไรเนี่ย ฉันรู้สึกดราม่าเล็กๆ <laughs> มีดราม่าเล็กๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู cutscene หัวใจสิบดวงกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ อ่า ไอ้เจ้าหอยมาขอแต่งงานครับ ไป เดี๋ยวไปดู cutscene กันครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วฮะ อเล็กมาทำไม อเล็ก เออ อเล็กมาทำไม อ้าว ล็อก อ๋อ นี่สามทุ่มไปแล้ว no พลาดเลยเรา เขาเปิดถึงสองทุ่มนะ โอเคครับ เราต้องมาให้เป๊ะนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตัดไป cutscene เลยแล้วกัน cutscene แล้วฮะ เฮ้ย คณะ ฉัน ฉันกำลังคิดว่าจะออกไปอ่ะ อ่า ฉันอยากให้คุณได้ดูบางอย่าง ฮะ อยากให้เราดูอะไรเหรอ Sebastian โอ้โหครับ นี่มันเด็กแว้นชัดๆ โอ้ สวยจังเลยพระจันทร์ อ่า ขับมาแล้ว นั่นชีวิตคนเมืองที่เราทิ้งมานี่นะ เฮ้ย ทำไมฉาก Sebastian มันดูเท่จังวะ นั่นคือเมืองซูซู ฉันมาที่นี่เมื่อฉันต้องการที่จะออกจากทุกสิ่ง และฉันคิดว่า อ๋อ สูบบุหรี่แก อ่า แล้วคุณคิดยังไงล่ะ อืม คุณควรหยุดสูบบุหรี่นะ ควรหยุดสูบบุหรี่นะ อ่ะ คุณทำเสียงเหมือนแม่ฉันเลย พูดถูก คุณพูดถูกนะ อืม มันไม่ดีเลย นะ อย่างน้อยก็เชื่อฟัง ฟังเมียบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมืองนี้เนี่ย มันเหมือนสร้างฉันขึ้นมา แต่ว่า ตอนนี้ฉันกำลังค้นหาตัวเองอยู่ ที่บ้านในหมู่บ้านนี้ ค้นหาตัวเองล่ะ คณะ เอ่อ ฉันไม่เคยพาผู้หญิงมาที่นี่เลย ในความจริง คุณเป็นคนเดียว ดูยิ้ม ดูยิ้ม คุณรู้อะไรไหม ฉันพยายามที่จะพูดว่า เอ่อ หืม ตัดตัด เออ โอ้ จูบช้าๆ Sebastian โอ้โห โอ้ สวยอ่ะ นี่แม่งโรแมนติกกว่า Sebastian แม่งมาแบบช้าๆด้วยนะ จบครับผม จบแล้วฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ อ่า ของจากตะลุงนะฮะ ในวันที่ฝนตกนะครับ เอามาให้ Sebastian เพื่อแต่งงาน โอเค เดี๋ยวตัดเลยครับ ตอนนี้ผมว่าผมก็พร้อมแล้วนะฮะ เอามาเตรียมไว้ครับ เตรียมพร้อมนะฮะ ขอแต่งงาน Sebastian ออกมาพอดีเลยครับ เอานี่ไป เออ ฉันตกลง ดุดๆ ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วเราจะมีงานกันในสามวัน โอเคนะ โอ้ยน่ารักจุงเบย สามวัน โอเคครับ เดี๋ยวอีกสามวัน ผมตัดเลยนะ สามวันมาเจอกันครับ และแล้วก็มาถึงวันงานแต่งงานนะฮะ ทุกผู้ชม เมื่อคานะเข้ามาอยู่ที่พาริแกนทาวน์ครั้งแรก ไม่มีใครรู้จัก เอาละ แต่ในวันนี้และวันข้างหน้า คานะเนี่ยจะกลายเป็นตัวของครอบ เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเราเหมือนกับพวกเรา นี่เป็นหน้าที่อันทรงเกียรติในวันที่เจ็ด ในช่วงของอ่าฤดูหนาวนี้ ฉันอยากจะบอกว่าคานะและ Sebastian นั้นแต่งงานกัน อ๋อเป็นเกียรติให้กับงานแต่งงานของคานะและ Sebastian นะฮะ โอ้โห มองหน้ากันแล้ว ดีละ งั้น ฉันจะทำให้มันถูกต้อง คานะและ Sebastian ด้วย อำนาจของท่านนายกเนี่ยนะ ข้าขอสั่งให้เจ้าเป็นสามีภรรยากันน่ะ จูบกันได้ เนี่ยดูมือท่านนายกซะก่อนจูบกันแล้ว และแล้วก็จบกันนะฮะ ไปอีก part นะครับผม กับคาน่าและ Sebastian นะฮะสำหรับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็มาติดตามชมกัน <laughs> ตัวตัวละครตัวต่อไป โอเค ชีวิตก็ดูจะมีแสงสว่างอยู่นะฮะ ตัวละครตัวต่อไปก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วแหละนะอเล็กซ์อ่า Sebastian มาอยู่บ้านเราแล้วครับ อ้าวมาเปิดตู้เย็นทำไมเล่า คุย สวัสดีตอนเช้าที่รัก หาวันมีวันอื่นทำฟาร์มมันเนี่ย โอ้ย ฉันกำลังเชียร์คุณอยู่ โอ้ยดูดูหัวใจด้วยรอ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 เอานี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไป นี่เลย ฉันชอบมันจังเลยคุณรู้ได้ไงเนี่ย อ่า แน่นอน กูเมียมึง เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราแบบจะนอนเลยอะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวก็คงอ๋อนี่เป็นของ Sebastian ใช่ไหมโอ้ครับ เพิ่งสังเกตนะเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวผมขอจบนะฮะ เรื่องราวของ Sebastian ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับ ก็ see you again yesterday พบกันใหม่ครับผม Goodbye see you อีอี